เอาแล้วเรากราบสวัสดีทุกท่านได้นะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะ BOYWICK ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะเออ วันนี้เนี่ย ก็เป็นวันที่อ่า แอล แอล White Leaf White List หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกกันนะครับ ก็คือ LOL Mobile เนี่ยได้เปิดนะครับเป็น closed beta นะอืมเป็น White List มาเล่นนะครับ ซึ่งผมก็ลงไว้หนึ่ง ไอ ดี ไอ ดี หลักนั่นแหละครับ แล้วก็ได้ <laughs> คือลง ไอ ดี เดียวนะครับ เพื่อนผมนี่คือลงไป สอง สาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี นี่คือไม่มีใครได้นะ <laughs> ผมลง ไอ ดี เดียวผมได้นะ อ่า ตอนนี้ก็ เอ่อ ระบบคร่าวๆตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่น LOL ใน พี ซี มาก่อนนะ อ่า อันนี้ผมก็มาลองใน mobile นะครับ ว่ามันจะ เออสนุกสมคำลืออะไรไหมนะฮะ อืม ก็จะมีเป็นระบบภารกิจนะครับ อันนี้คือ โอ้ระบบนี่เป็นระบบเติมเงินนะฮะ เออ โอ้ เติมเงินตอนนี้ก็สามารถเติมได้นะครับผม ก็สองร้อยเก้าสิบก็ได้ skin เอ่อเท่ๆไปเลยนะครับ อืม ว่ารีวิวอะไรไม่ค่อยคล่องนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น เอ่อ LOL นะ โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ครับ สี่สิบสอง ตัวนะ แต่เท่าที่เพื่อนผมที่เล่น LOL แบบจริงจังบอกเนี่ยคือมันมีมากกว่านี้นะครับ ใน พี ซี มันมีเป็นร้อยตัวเลยนะเขาบอกนะ เออ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิดนะครับ ตอนนี้ระบบก็จะมีตัวละคร มีการจัดของจัดเซตของต่างๆให้ตัวละครนะครับ ก็คล้ายๆกับเกม MOBA อื่นๆทั่วไปนะครับ แต่เกมนี้มีเอกลักษณ์นะ อ่า มี quest มีอะไรครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันเลยนะครับ อ่า ผมก็ อันนี้ก็ได้ ปึ๊บ โอ้ เอ่อ กดค้นหาห้อง โอเค ผมยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถ้าเล่นติดๆขัดๆงูปลาอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม ว่าก็ คือปกติเป็นคนที่ เคยเล่น MOBA นะ อืม ก็เล่นค่อนข้าง ก็ไม่ถือว่าเก่งมากนะครับ ก็ก็เล่นเป็นนะครับ MOBA นะ ก็เคยเล่นนะฮะ แล้วก็เลิกเล่นไปนะครับ นานละ ไม่ได้เล่น MOBA นานละนะครับ แล้วก็ <laughs> ต้องกลับมาเล่นเกมนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่เคยเล่นนะ บอกไว้ก่อน เออผมจะเล่นอะไรเนี่ย จินแล้วกันครับ ชื่อจินใช่ไหม โอ้ skin ก็เท่ใช้ได้ครับ คือ closed beta ครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เปิดให้เล่นฟรีทุกตัวนะครับ เป็นฟรีเป็นบางตัวเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเปิดแล้วก็อาจจะให้เล่นทุกตัวเลยก็ได้ เพราะว่ามันทดลองใช่ไหม ไม่นะครับ อืม โอ้ skin ก็สวยใช้ได้ครับ อ๋อ สามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเล่นสายอะไร แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับ โอเค มีเปิดไมค์มีอะไรนะครับ มากมายนะครับ ไป เดี๋ยวเรารอ เอ่อ จะคู่สักครู่นะครับ รอมันมีคนเลือกคนนี้ไม่เลือกสักทีครับ ตามแล้วก็จะมี เอ่อ อะไรเนี่ย Master Yi E ป่ะผมอ่านถูกไป <laughs> อันนี้ต้องขอไปด้วยนะครับ ก็คือไม่เคยเล่น LOL ใน เอ่อ พี ซี เลยนะครับ ถึงผมจะมี พี ซี แต่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ เออ เคยเล่นก็จะเคยเล่นแค่ฮอนนะครับ อาร์ โอ วี อะไรเงี้ยนะอืมส่วนแบบว่า แอล แอล ไม่เคยเล่นเลยครับ ได้ยินว่ามันต้องลาดคลิปนะครับมันจะไม่มีการที่เราจะ เอ่อไปยิงแล้วก็เราจะได้เงินจากการคลิปฆ่ากันอันนี้เราไม่ได้เราต้องไปลาดคลิปเอานะครับแบบ เป็นเราต้องเป็นวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับเกมนี้นะฮะ เออนะ อืมเดี๋ยวเราสักครู่นะครับผม อืม ก็สดๆเร็วๆเลยครับ <laughs> อ่านี่ผมโหลดช้าสุดในเกมใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เออ เออเว้ย เน็ตก็น่าจะไม่ได้แรงครับขนาดนั้น <laughs> นะฮะ ก็สำหรับคลิป ARK คลิปอะไรเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ลงนะครับคือ ARK พี ซี ที่ผมเริ่มใหม่เนี่ย <laughs> คือผมดันไปกดลบเกมทิ้งนะ <laughs> เออผมไปโหลด จี ที เอ มาเล่นนะครับ จี ที เอ Roleplay นะครับก็เลยต้องลบลองดูก่อนนะครับผมอยากลองนะฮะ ก็จะต้องเริ่มใหม่ทีนะฮะผมไม่รู้ต้องเล่นเลนไหนนะ เท่าที่ผมสืบมาคือมันจะมีเลน carry เป็นเลนล่างโซโล่ใช่ไหม อ่านี่ไม่รู้นะฮะอันนี้ไม่รู้นะเล่นไม่เป็นนะฮะก็เล่นคล้ายๆวีนะครับ งูปลาปลาไปครับ ไอ้โดนครับโดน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  มาถึงก็บวกกันเลยเหรอปักวอร์ดนี่ผมได้ยินว่าต้องปักในนี้เออนี่นี่ครับ ตัวนี้นี่ยิงนะได้สิจะเป็นคีนี่ ผมไปเล่นมาแล้วครับผมไปลองมาแล้วนะอืม ก็ได้งูปลาปลาไปครับ เล่นยากนะผมว่าถ้าที่ผมไปเล่นมานะ ผมว่าเล่นยากใช้ได้เลยนะฮะ แต่ผมไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นเนาะ เออแต่นั้นจะตายแล้วนะ เออเออเฟิร์สบัตรไปเพื่อนสวย ว่ายิง <laughs> ปลาอะไรวะน่ะจะปลาดักหน้าครับปลาไม่โดน เออมันปลามันวิ่งมาทำไมเออวิ่งมาทำไม เออ วิ่งมาก็ตายสินะ อืมอืมอืมยัดครับยัด มีกับดักด้วยนะฮะ คล้ายๆตัวละครในเกมอื่นอยู่นะ ปึ๊บปาระเบิดครับอืมอืม อืมยิงยิง นี่ไม่เป็นเท่าไหร่นะฮะ ออกของนี่จำได้ว่าต้องไปออกที่ ที่เอ่อบ่อนะครับ อุ้ย เขาเล่นเป็นกันไปเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวอะไรอ่ะมันพุ่งชนผมได้เลยฮะ ต้องใช้เอ่อ สมาธิเล่นสูงมากอันนี้ผมไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนอะไรเลยนะมันบางอย่างมันจะแจ้งเตือนมานิดนึง <laughs> นะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะได้อยู่โอ้ยไม่ได้โอ้ยเพื่อน เออเพื่อนไปเลยเพื่อนเออเพื่อนเล่นเก่งใช่ได้ครับเพื่อนเล่นเก่งใช่ได้คนนี้ ลาดเก่งใช่ได้ครับ <laughs> นะฮะ เออปักบอร์ดครับปักบอร์ดนี่ ผมไม่รู้นะผมรู้แค่ว่าปักบอร์ดมันควรปักในป่าผมรู้แค่นั้นนะฮะ อันเตตัวนี้นี่ก็ผมก็ยังไม่เคยใช้มีประโยชน์สักครั้งเลยนะฮะ เออยิงมาไป เออยิงมาไป เออ อ๋อที่ยิงไม่ได้คือเติมกระสุน <laughs> ผมก็ว่ามันยิงต่อเนื่องไม่ได้มีเติมกระสุนด้วยครับโอเกมนี้ โอ้ มีระบบหลายอย่างเลยนะเนี่ยโอ้ผมต้องกลับบ้านก่อนครับ นี่มีท่าว้ากลับบ้านด้วยเออ คือใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ต้องมี whitelist นะครับ ถามว่ามันจะดูไงนะครับก็คือคุณต้องลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อนนะครับซึ่งถ้าคุณลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อนแล้วเนี่ยถ้ากดเข้าไปในตัวเกมใน Play Store เนี่ยหรือ Google Play เนี่ยมันจะมีให้กดติดตั้งนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เนี่ยมันจะไม่มีให้กดติดตั้งนะฮะ เออนะประมาณนั้นนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับตัวนี้มานะ เขาบอกว่าเออ skill ulti มีไว้ไล่ที่อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ กลับมากลับมา ครับ ulti เอามันมาเลย โอ้ โห เพื่อนลาด <laughs> เพื่อนลาดอีกแล้วลาดเก่งเหลือเกิน เพื่อนเหลือสี่แล้วครับ เติมกระสุนก่อนนะฮะ ต้องมีเติมกระสุนด้วยครับตัวนี้ต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะฮะ มีมี item ที่ทำให้เพิ่มกระสุนไว้ไหม <laughs> นะเออ โอ้เพื่อนเก่งมากเลยอะ ผมเอาไอ้นี่ดีกว่าครับ อือเออ เออก็มาซิก็มาซิ อะไรเนี่ย ต้องกลับไปออกของใช่ไหมแต่ผม ดันไปเรื่อยแล้วกันนะครับ รอมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยป้อมตีแรงมาก ตีป้อมสิเพื่อนเอออันนี้คือเล่นกับคนนะครับไม่ได้เล่นกับบอทนะ <laughs> เนี่ยครับดูชื่อนะครับไม่ใช่บอทนะ <laughs> เออ กลับบ้านครับผมกลับบ้านเนียนๆนะ เนียนป่ะนะ คือมันเนียนไหม นะครับเครื่องผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบกว่า เอฟ พี เอส นะครับ เออ ถ้าเครื่องคนดีๆนะจะอยู่ที่หกสิบแบบแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับ อืม ผมต้องวิ่ง <laughs> วิ่งกลับไปอีก โอเคเกมหนึ่งก็นานจะได้อยู่นะ อืม ผมต้องวิ่งไปครับ เอ่อ เพื่อนโดนหลุมแยงแวงอยู่นะ เพื่อนไม่กลัวเลยครับผมน่าจะต้องช่วยเพื่อนหน่อยละ ยิงครับยิง ยิงครับยิง ยิงครับยิงเออโดนคีไปครับ นัดที่สี่มันจะเป็นคีส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ ไม่ไปยิงใส่ป่าเฉยเลย เพื่อนใจเย็น อ๋อมันไม่เห็นกับดักครับใช่ไหม เหมือนกับดักมันล่องหนปะ reload ก่อน reload ก่อน อ๋ออ๋อได้คิว ปลาไม่ถึงครับปลาไม่ถึง เอากดฮิวเฉย แล้วเราปักวอร์ดไม่ได้ปลาครับอืม ผมปักวอร์ดโง่ด่าผมอีกนะ <laughs> เออนะต้องปักให้มันดีหน่อยนะครับถ้าเป็นผมเล่นคนเดียวเดี๋ยวผมจะปักมั่วเลยนะ <laughs> นะครับเล่นไม่เป็นเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ใครที่เจอผมแล้วเห็นผมปักวอร์ดมั่วนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะฮะ อืมเอาโดนนี่ เอากลัวแล้วแค่นี้ก็กลัวแล้วฮะ อุ้ยผมต้องรอ skill สองนะเขาผมไล่ที่เขาได้แล้วโอเคตีป้อมตีป้อม โอเค โอเค มันติดคีกับป้อมไม่ได้นะครับโอ้ยโอ้ยแจ้งเตือนอะไรอีก อุ้ยพี่ตัวอะไรอ่ะ ต้องหนด้วยด้วย มาสเตอร์ยีเหรอ ผมเอาเขาก่อนเลยผมเอาเขาก่อนเลย โอ้ โอ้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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ตัวนี้โหดใช้ได้ครับถึงผมจะเล่นไม่เป็นก็ตามเถอะ มีคลิปป่าโอ้ มีโกเลมด้วยครับ ผมไม่รู้นี่โกเลมมันโหดไหม ผมไม่แย่ง buff เขาใช่ไหมเนี่ยไม่แย่ง buff ป่าเขาปะเนี่ย โอ้มันไม่แย่ง buff ป่าเขาจริงด้วย โอ้ได้ mana ครับ buff ฟ้า <laughs> อ้าวขอยอมแพ้เร็ว โห เราจะฆ่าเขาเล่นได้ปะเนี่ยหรือเขายอมแพ้เนี่ย อ้าวยอมแพ้ <laughs> เออเว้ย เออ victory ครับอืม อืม ใช้ได้ใช้ได้นะครับก็ สนุกใช้ได้นะเอาผมได้ เอ็ม วี พี <laughs> อะไรเนี่ย โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แอล แอล Mobile นะ แอล แอล Whitelist นะครับ อืมอู้ เกมก็ อืมถามว่าสนุกไหมเหรอ บอกไงดีนะ ผมก็ อืมเอาจริงผมก็ไม่ได้ชอบอะไร mobile อะไรฮะ MOBA อะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ แปลกใหม่ดีนะครับ อืม กับการที่ต้องมานั่งไลฟ์คลิป <laughs> แปลกใหม่ดี แปลกใหม่ดีนะฮะวันนี้ ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ของรางวัลการอัพเวลนี่ผมไม่รู้นะ เล่นมากที่สุดก็จะมีเจนเนี่ยครับ ผมเล่นอยู่ตัวเดียว <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับ ไปละ บ๊ายบาย see you again next see you again next time บุญๆครับ goodbye.